แซ่บทูเดย์
น่ารักมากๆมันจะเป็นภาพของเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งผู้ชมครับเขาพบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะเท้าผู้หญิงคนนี้ฮะตกลงไปในบ่อโคลนนะฮะเด็กคนนี้ฮะเดินเข้าไปช่วยเลยไม่กลัวเลยฮะว่าโคลนเนี่ยจะกระเด็นโดนตัวหรือไม่ถอดรองเท้าฮะตั้งใจลงไปช่วยไปดูภาพก่อนฮะเชิญครับ นี่คุณผู้ชม นี่ดูภาพดูภาพ ดูไปก่อนเลยนี่ฮะนี่ฮะ ใจเย็นด้วยนะฮะช่วยแบบมีสตินะฮะ นี่ฮะ เอาแขนสอดเข้าไปนะเพื่อที่จะได้ดึงขึ้นมาฮะ แต่ว่าบ่อโคลนเนี่ยคุณผู้ชมปกติมันจะดูดเท้าเป็นพิเศษ
อืม ใช่ค่ะ
มันจะมีแรงยื้อกับเรา
เหมือนยิ่งดึงมันยิ่งดูดไหม?
ใช่น้องคนนี้ฮะคุณผู้ชมดูภาพนะได้แบบภาพเดี๋ยวน่าจะแพนกลับไปคุณผู้ชมดูภาพนะ ดูสติของน้องอ่ะแหมมันเห็นไม่จบคือพอเขาเอามือสอดเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะแล้วพอจะดึงพี่ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาเนี่ยพอไม่ขึ้นปุ๊บเขาคิดได้ทันทีเลยว่างั้นเอามือฮะเขาใช้มือเขาฮะกวัก เอาโคลนในบ่อเอาออก
โอ้โฮ น่ารักมาก
เนี่ยฮะเนี่ยในภาพตอนนี้เนี่ยพอดีตัวพี่ผู้หญิงบังอยู่เนี่ยฮะเนี่ยระหว่างนี้เขาเอามือนี่ควักแล้วเห็นไหม ควักเอาโคลนออกฮะจะได้ดึงขึ้นมาง่ายๆแล้วสุดท้ายก็สามารถจะดึงพี่ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาได้จริงๆ
ค่ะ
สุดยอดไหมล่ะ
โอ้โฮ น่ารักมาก ๆ เลยอะ
เนี่ยต้องชื่นชมไหมล่ะผมบอกเลยเป็นเรื่องราวดีๆนะฮะคนเขาเอามาโพสต์ใน
ค่ะ
TikTok อ่ะไหนดูหน่อยเขาว่าไงบ้างเขาโพสต์ว่าไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไร
อืม
แต่น้องเป็นเด็กดีช่วยเหลือผู้หญิงที่ขาติดหล่มลึกน้องไม่สนว่าจะเปื้อน หรือเลอะเทอะแค่ไหน น้องอยู่ที่โรงเรียนธัญรัตน์แถวคลอง 6อ้าวย้ำให้อีกคืรั้ง
อ มบอกพิกัดโรงเรียนไว้
โรงเรียนธัญรัตน์แถวคลอง6ฝากกันแชร์ด้วยนี่คือเด็กดีประจำปีมังกรนี่แหละฮะในภาพก็เห็นไปคนก็มาเม้นกันเต็มเลยนะฮะซึ่งหนึ่งในการเม้นนั่นน่ะมีคุณครูอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
คุณครูมาชื่นชม
อื
ภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้มากว่าเป็นเด็กดีมีน้ำใจแล้วสุดท้ายฮะวันรุ่งขึ้นคุณผู้ชมครับทางโรงเรียนนะเขามีการนำเอาคลิปของน้องเนี่ยฮะไปฉายตอนที่เคารพธงชาติกัน
ม อา
กลางเสาธงเลย
นี่ไง
ให้ทุกคนได้เห็นเลยว่านี่เห็นไหมถ้าหากว่านักเรียนเป็นเด็กดีมีน้ำใจมันจะได้รับการชื่นชมแบบนี้
ดีค่ะ ทำดีต้องชื่นชมน้องจะได้ภูมิใจในสิ่งที่ทำด้วยนะ
ดีไหมล่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดี
ฮะสุดท้ายมีการมอบรางวัลกันนะฮะเป็นน้ำใจมอบให้กับน้องนะครับแล้วก็ให้เด็กอื่นๆได้เห็นแหละว่าการแสดงความมีน้ำใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีจะได้รับการชื่นชมแต่อ่ะแน่นอนผู้ชมพอมันเป็นไวรัลปุ๊บมันก็ต้องมีพวกแบบ เฮ้ย นิ้วอักเสบผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน
ม
ไอ้พวกี
เหรอ?
นิ้วอักเสบก็จะเข้าไปเม้น
มันไม่ดีเนี่ยนะ
ไม่ดีฮะเม้นบอกอ้าวเห็นน้องช่วยอยู่คนเดียวเองแล้วคนอื่นๆน่ะทำไมยืนดูอยู่มันไม่ช่วย
อ้าว
คือมันเป็นบ่อโคลนฮะสุดท้ายทางบริษัทก่อสร้างแถวนั้นเนี่ยเขาก็มาบอกมันเป็นบ่อโคลนน้องๆทำแบบนั้นถูกต้องแล้ว
อืม ใช
ถ้าเข้ามารุมกัน
่ มันยิ่งดูดเข้าไป
ถูกต้องครับผม
มันจะยิ่งน้ำหนักเยอะไงโคลนก็ยิ่งดูด
ใช่ฮะ เนี่ยเขาผ่านการกลั่นกรองมาแล้วไงครับแต่พวกนิ้วอักเสบอะครับคุณกลั่นกรองสักนิดนึงก่อนที่นิ้วคุณมันจะไปกดตัวหนังสือ
อื
เนาะ
ม
ฝากหน่อยฮะเนี่ยหลายครั้งละเวลามันมีเรื่องราวดีๆอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนิ้วอักเสบมันจะไปพิมพ์อะไรไม่รู้ให้มัน toxic ขึ้นมาเนี่ย
ชอบจังเลยคำว่านิ้วอักเสบ
อักเสบไปรักษาซะ
คือดูคลิปเนี้ยนึกไม่ออกเลยนะว่าจะคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดียังไงได้บ้างนึกออกปะพี่ก๊อฟ
<laughs> เขาก็ยังคิดได้นี่ไง
เอองงเหมือนกันอะ
เขาก็ยังคิดได้อะไปรักษาซะนิ้วคุณอ่ะมันไม่ดีมันอักเสบ
เออ จริง
ชื่นชมอีกครั้งนะฮะ
นะคะ
โรงเรียนธัญรัตน์คลอง6
อืมเป็นลูกเป็นหลานเราเป็นลูกศิษย์เราเราก็ภูมิใจเนาะใช
เก่งมาก โอ้โห เราแอคเลยเราอยู่แถวบ้านเราบอ่ กเลยนี่ลูกผมเองหลานผมเองเห็นในคลิปเปล่านี่แอคเลย
<chuckles> จริง นะน่าภูมิใจมากๆนะคะ